คุณผู้ชมคะวันนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็กลุ่มศิลปินเยาวชนนะคะ เรามาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสากันค่ะ วันนี้เป็นน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนวัดราษฎร์บำรุงนะคะ มาร่วมกันทำอาหารนะคะ วันนี้เป็นนี่เลย ข้าวผัดไก่แสนอร่อยนะคะ เนื้อแน่นๆเน้นๆเลย คัดสรรอย่างดี เอาไปให้กับคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ วันนี้เราไปกันที่ศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อวัดปากบ่อเขตสวนหลวงกันนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่นั่นเนี่ยต้องการพลังเสริมอย่างด่วนเลย วันนี้เราจัดไปให้เต็มที่เลยนะคะทำกันในโครงการศิลปินไทยคิดดีทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่ 10 นอกจากจะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนไทยมีจิตสำนึกที่ดีช่วยเหลือกันในส่วนรวมแล้ว ยังจะเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนให้คนไทยมีจิตสำนึกและค่านิยมที่ดีงาม และไม่เพิกเฉยต่อการช่วยเหลือสังคมส่วนรวมค่ะ